โหเชี่ย อุ้ยทุกคนอะไรกันนะครับเนี่ย
Da da da, uh, uh, down, down.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมในช่อง พี เอ็น ที นะครับ โอเค วันนี้ อี พี ที่หกแล้ว ใน Minecraft Java Edition โอเค วันนี้ผมจะมาทำอะไรนั่นหรอ ใช่ เป็นวันที่ผมรอคอย นี่ทุกคนผม ไอ้นี้ ไอ้นี้ผมแลกมาเยอะนี่ มันราคาแปด Emerald เองนะครับทุกคน มันลดราคา อัน Unbreaking มีเท่าไหร่วะ Fortune ผมมีแล้ว เย่ Silk Touch ก็มี Efficiency ก็มี ไอผมกดผิดอะไปเผลอกด shift แล้วก็มันแลกมาเยอะทั้งหมดเลย เออ ก็ Emerald เกือบหมดอะหมดเลยแหละ มีแค่นี้แหละ เออ แล้วก็เอา Mending ไม่เอา Mending มา Fortune Efficiency Unbreaking โอเค ขอนอนก่อนละกัน ผมจะเอา Fortune Fortune ผมมีสองเล่ม เออ ผมจำได้นะ ใน ในเหมืองเราอะ ผมมีเพชรอยู่ เฮ้ย เอ้ย เสียววะ อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย นี่ไง เออ ขุดมาหนึ่งเม็ด โอเค แล้วก็กลับขึ้นไป โอเคทุกคนก็ขุดเพชรมาหนึ่งเม็ด ในกล่องผมมีอยู่สองเม็ด โอเค เป็นสามเม็ด เราก็ทำ pickaxe pickaxe โอเค ได้ pickaxe เพชรมาแล้ว จริงๆผมเคยทำไปรอบนึงแล้วนะ แต่มันพัง แล้วก็ mending มา efficiency unbreaking สิบเจ็ด emerald โอ้ยสิบเจ็ดเลเวล เยอะจังวะ ตีบวกโคตรแพงอะ หรือว่าผมตีผิดวะ ต้องฆ่าวัวแล้วแหละ โอเคทุกคน ผมก็จะ จะ จะ ทำโต๊ะอันนี้ เอามาสอง โอเค ซึ่งเลเวลผมขาด ผมต้องหาเลเวล ผมก็ต้องไปแลกของกับชาวบ้าน และของที่ผมมีเยอะตอนนี้ก็น่าจะเป็นเหล็ก โอเค ไปฟาร์มเหล็กกัน ไอ ไอเนี่ย สลามช้าง ไม่ใช่ดิ ไอช้างอะ spawn อะ spawn ช้างอะ spawn อะ เออ นั่นแหละ spawn ช้าง spawn อะไรสักอย่าง มัน มันเหมือนปลูกข้าวหรือว่าปลูกอ้อยอะไรแบบเนี้ย มันโตไหมอะ ผมไม่รู้อะว่ามันซ้ำทำอะไรได้บ้างอะ อะไรที่โตบ้างอะ spawn ช้าง เออ เนี่ยผมได้มาทำไอเนี่ย ลองทำฟาร์ม sugar cane อะ มันไม่ได้เป็นเพราะว่ามันไม่เกิดใน spawn ช้าง เออ ผมจะให้ชาวบ้านที่นี่ทำงาน โอเค ผมก็จะ วางแบบนี้ เอาไอรอน ไอ ไอซอมบี้อะมันตาย ทำไมอะไรทำมันตายอ่ะ ก็ว่าอยู่ทำไมไม่ได้ยินเสียง iron golem ตายเลย หรือว่า ไอ้ซอมบี้ที่เราเอาให้มันนั่งเรือมันไม่มี name tag ผมว่าน่าจะใช่นะ เพราะว่าผมไม่ได้ตั้งชื่อให้มันอ่ะ โอเคทุกคน และผมก็ได้เลเวล สิบแปด เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และ pickaxe ผมอยู่นี่ ใส่ pickaxe ไป mending ต้องใช้สองเลเวล เอา mending ก่อนไหม แต่ถ้าใส่อันนี้แล้ว เก้า โอ้โห โอเค เดี๋ยวเราไปขุดดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาหาเลเวล นอนก่อนดีกว่า เฮ้ย ไป ไปนี่ก่อนทุกคน อย่าเพิ่งนอน ไปเอาชาวบ้านลงใน เอ้ย ซอมบี้อ่ะ ให้มันอยู่ในเรือ ตรง ตรงนู้นอ่ะ ผมขาด enchant ที่ต้องการก็คือ sharpness อ่ะ เออ ยังไม่มีเลย เฮ้ย ผมฆ่าซอมบี้ทำไมวะ เฮ้ย ซอมบี้ไปไหนอ่ะหมดอ่ะ ตอนที่อยากได้แล้วไม่เจอ ไปแล้วจ้าทุกคน โดนธนูกัน มาเลยจ้าซอมบี้ อะไรครับเนี่ย เออ แล้วของหายไหมเนี่ย คงจะไม่หายมั้งนะ ตายรอบที่เท่าไหร่วะ เอ้า ของหายไปไหนหมดอ่ะ เอ้าทุกคน ผมลงตายลงมาตรงนี้อ่ะ โอ้ อะไรวะ ผมไม่ได้ตายในลาวาสักหน่อย ผมล่วงลงมา โอเกม ผมละท้อ pickaxe โอ้ pickaxe ดาวมาใหม่ โอ้หายไปเลย โอ้ไม่น่า น่าจะไปขุดเพชรก่อนเนาะ อะไรครับเนี่ย เฮ้ย แล้วของมันหายไปไหนอ่ะ เนี่ย มี deepslate เอ้า What อย่าบอกนะมันตกลาวาหมดเลย โอ้ my god สวยจัดจัด สวยจัดจัดเลยทุกคน หาใหม่ก็ได้วะ เหลือ mending แต่ยังดีนะที่มี fortune อยู่อีกอันหนึ่งอะเฮ้ย แล้วไปผม ทำไมผมไม่เห็น ไม่เห็นชาวบ้าน fortune อะ สวยแล้วทุกคน ชาวบ้าน fortune หาย กลับมาใช้เอาอุปกรณ์เหล็กต่อ โอเค ผมจะ ลงไปเอา diamond สามเม็ดอ่ะ หนึ่ง สอง สาม เหลือสองเม็ด โอเค แล้วก็ไปทำ pickaxe pickaxe มา โอเค แล้วก็ไปตี enchant fortune แล้วก็ เมน unbreaking เอานี้มาด้วย ผมจะเอาเวลจากการแลกกระจก นี่ได้เวลเยอะมากได้กระจกดูดิ ดูนะ ดูเลเวลตรงนี้นะ กระจกหนึ่งครั้ง มันอยู่ที่หัวใจดวงหนึ่งสองสามสี่ห้า ดวงที่ห้านะ นี่เลยเลยเลยนะ แล้วลองเลขอันนี้ดู โห เหมือนจะเยอะกว่า โหเลเวลสิบสองละ เลเวลโคตรดี ใส่เขียนว่า จะไม่หายไป เออ ก็อะ ก็สาม เป็นอันที่สามของผม pickaxe ใส่ Unbreaking ไปด้วย Unbreaking ใช้สามเลเวล Fortune ใช้เจ็ด อันนี้ Mending ใส่ อัน Fortune ดีกว่า มี Efficiency ไหม Fortune กับ Efficiency ดิ Efficiency ยี่สิบหก ขาดอีกสาม และผมก็ได้มี pickaxe ที่โหดที่สุดแล้ว pickaxe จะไม่หายไป ก็สาม เฮ้ย เหนื่อย โอเค let's go ว้าว โอ้โอเค ขุดเพชรเลย มีอยู่สองเมตร โคตรเหนื่อยอ่ะ ได้มาหกว้าว เออ เนี่ย มันขุดเร็วขึ้นเนี่ย นี่แบบนี้มันน่าขุดสักหน่อย โอเค มาขุดเหมืองกันดีกว่า เอ้ย เราไม่ได้เอาทัดเอาทอสมาเลย โห ต้องกลับไปทำทอสอีก โอ้ ทุกคน ทุกคนดูนี่สิ เราขึ้นมาจากเหมืองก็เจอนี่ ก็ขาย sea pickle หรือว่าปะการัง เอ้ย แตงกวาดอง ผมขอซื้อไอ้นี้ด้วยนะ แล้วก็ปลูกไว้ตรงนี้แหละ โอเค เมื่อกี้เราได้มาหก diamond อืม เอาถ่าน เราจะไปหาเพชรกันสักหน่อย นี้ไม่มี เฮ้ย ก็สปอนมาสองคนเลยเหรอ คนนี้ขายอะไรอ่ะ ขายของไม่ดีเท่าไหร่ เออ จริงๆอ่ะ เราจะหาไหมวะ ต้องหาดิเพชร แต่ผมว่า โอเคทุกคน ผมว่าจะมาชาวที่ชาวบ้านฟาร์มเหล็ก กะว่าจะไม่หาเพชร กะว่าจะแลกกับชาวบ้านจนได้ชุดเกราะ หาชุดเกราะกับชาวบ้าน สรุป ตามที่เห็นนะ เขาจากไปแล้วทุกคน ปล่อยเขาไปเถอะ โอเค เราไปหาเพชรต่อดีกว่า กะว่าจะมาแลกกับชาวบ้าน เอ้าทุกคน ชาวบ้านผมไปไหนหมดอ่ะ เอนดิ้งยังอยู่ อันเบกกิ้งยังอยู่ เอเวอร์เจนซี่ พาวเวอร์ เอเวอร์เจนซี่ยังอยู่ เอ้าทุกคน ชาวบ้านผมหายรู้จริง ซิลทอส เฮ้ย อันนี้ยังอยู่ เฮ้ย ชาวบ้านผมหายนะเนี่ย เอาจริงอ่ะ เอาเรื่อง เฮ้ย เป็นไรเนี่ย เฮ้ย เกินไปเปล่า และผมได้ทำไอ้นี่ไว้อะ นี่ ต้องกิน แต่ผมจำได้ผมสปอนไอรอนโกเลมไว้ในเนี่ย เออ ถ้าซอมบี้ไอโดนชาวบ้านกัดเหมือนที่ฟาร์มเหล็กอะ ผมว่าเราก็ต้อง มันก็ต้องไอ้นี่ดิ มันต้องหายไปหมดไม่ใช่เหรอ เออ แล้วเนี่ยอยู่ทำไมมันหายไปไม่หมดอ่ะ เย่พี่เลมกับซ่อม โอเค ไปหาเพชรกันดีกว่าทุกคน โอ้ เหนื่อย เหนื่อยท้อ ทุกคนดูดิ โชคดีมาก ผมจะหายเนี่ย ได้ยินเสียง skeleton ไหม เออ ผมจะหา skeleton skeleton นำโชคว่ะ มาเจอเพชร ได้มายี่สิบเก้าเม็ดแล้ว เนี่ยผมได้ยินเสียง skeleton อ่ะ ขอให้เป็นกรง spawn เฮ้ย ทุกคนกรง spawn จริงด้วย เฮ้ย เฮ้ย โคตรดีใจเลย เฮ้ย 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 แต่ว่า เชี่ยโคตรเชี่ยเลย ไอ้ โอ้โห creeper เวน อะไรกันครับเนี่ยอุตส่าห์ เอ้า อะไรวะตายอีกแล้ว ผมไม่ได้ดูเลือดเหรอ โอ้ my god ตายตรงไหนเนี่ยเฮ้ยผมละท้อโหไม่ได้ดูเลือดเฮ้ยจะได้กลับบ้านอยู่แล้วอะเมื่อกี้อะเออกะว่าจะเอาเก็บของเออ ตายซะก่อนโอ้ สี่ร้อยบล็อกว่ะเราขุดไปไกลอยู่นะ จะกลับพอดีอ่ะเออ โคตรไกล เจอเพชรอะโชคดีแต่โชคร้ายที่ creeper ระเบิดกรง spawn โคตรโชคร้ายเลยขอให้ของไม่หายก็บอกเฮ้ยเราตายตรงนี้เหรอไม่ใช่ตายตรงนู้นนะใช่เหรออ๋อนี่กล่องนี่เราตายข้างบนนี่ เพชรเพชร พี่แก๊กไม่ได้เลยนะ หายไม่ได้นะ โอเค โอ้มาตาย ว้าว โหเห็นปุ๊บตกใจปั๊บเลย ที่แรก โห คุ้มละทุกคนตายก็คุ้มละ ได้มาเจอลัสเคป โคตรสวยอ่ะ เออมันจะระเบิดอีกแล้วอ่ะ ธนูเราไม่มีอ่ะ โห ทำชุดเกราะดีกว่า หิมะมาอีกแล้ว หายไหม โอ้หายเนื้อหล่นลงเมื่อกี้ ขอปักไฟก่อนผมเชื่อแล้ว Minecraft Java นี่มันโหดร้ายจริงๆเฮ้ยเจอเพชร นิดเดียวเหรอ เนี่ยถ้าขุดแบบถ้าขุดแบบเนี่ยแบบทางตรงอ่ะมันเจอเป็นกองนะ แต่ถ้าหาในถ้ำอ่ะมันเจอแค่เนี่ยเม็ดเดียว มันอยู่ในในกลางทะเลเลยเหรอ เหลือหมวก เย่เราได้ชุดเพชรแล้วทุกคน เหลือเพชรอยู่เก้าเม็ดไว้ทำอุปกรณ์ Enderman เหรอ ผมไม่ค่อยกล้า เออ มันกลัว น่ะ มันมาอีกแล้ว เออ แมงมุมทำไมแมงมุมล่องหนอ่ะ เฮ้ย ทำไมแมงมุมล่องหนได้อ่ะ เฮ้ย ผมปรับโหมดอะไรเนี่ย ผมหาทุกคน โอ้ ปรับ normal ดิ ว้าว ทุกคน สวยมาก โอ้ย เกือบ โห ตัวเล็กมาว่ะ เรามีชุดเกราะเพชรอ่ะ โหเชี่ย อุ้ย ทุกคน อะไรกันนะครับเนี่ย โห มันโหดร้ายอะไรขนาดนี้ อยู่วายสามสิบเอ็ด เออ ยังมีเพชรอยู่ โอ้ ใจหายใจคว่ำหมดเลย มาสามตัวเลยเหรอ แล้วผมมาเจอกับ อเมทิสจีโอดไม่โตเลยเหรอ เฮ้ย ไม่โตเลยเหรอ อันนี้โตยังอ่ะ ยัง ผมต้องกลับบ้านเหรอทุกคน เอ็กซิลอดหรือเปล่า ผมเตรียมน้ำมาสองถังนะแต่อยู่ตรงนู้นอ่ะ เฮ้ย อยากเจอเอ็กซิลอดเหรอ หาเอ็กซิลอดไหม เฮ้ย ทุกคน ผมเจอ เอ็กซิลอด เฮ้ย ขออีกตัวได้ไหม เฮ้ย เจอทุกคน เฮ้ย ได้เอ็กซ์ลอดมาสองตัว โอเค พร้อมกลับบ้าน ไม่อยู่ละ ว้าว มันช่างสวยเหลือเกิน งดงามซะจริงๆ ทางกลับบ้านอยู่ไหนน่ะ อุ๊ย เนี่ย ตามถ้ำอะมันอันตราย แล้วก็ เอ้า เพชรก็เจอน้อย แต่นี่มันช่างสวยซะเหลือเกิน ทุกคน ดูนี่สิ ผมขุดบันไดตามบันไดขึ้นมา กะว่าจะกลับบ้านสักหน่อย เจอเพชรเฉยเลย อิ่มอะ ยี่สิบสาม โอเค ไปที่บ้านกันเลย โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงด้านบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็นู่นไงบ้านเรา โอเค โอเค ได้เพชรมา ยี่สิบหก แล้วก็ในตัวก็เป็นชุดเกราะไดมอนด์แล้ว เย้ โอเค ก็มาทำอุปกรณ์กันเลยดีกว่า ขวาน ขวานเรามีแล้วนี่ ขวาน shovel เรามีแล้ว โง่ โอเค เหลือเพชรอยู่สิบเก้าเมตร นี่บล็อกเพชรหนึ่งบล็อก นี่โคตรเฟี้ยว เก็บเพชรไว้สิบเมตร แล้วก็ เออ ทำ pickaxe อีกอันหนึ่งดิ เออ เพชรเป็น pickaxe ไอเนี่ย silk touch ใช่ เดี๋ยวผมก็จะไปหลังจากนี้ก็น่าจะไปฟาร์มหา emerald เพื่อมาหาสมุด enchant ให้กับอุปกรณ์ของเรา ใช่ เพราะว่าอุปกรณ์ของผมมันก็จะพัง โอเค แล้วก็มา enchant ชุดกงชุดเกราะกัน เออ คลิปหน้า เออ คลิปหน้าก็จะเป็น อี พี ที่เจ็ด คลิปนี้ อี พี ที่หก โอเค ก็ประมาณ อี พี ที่เจ็ดอ่ะ เออ ไม่เกิน ไม่ใช่ อี พี ประมาณไม่เกินสิบ อี พี อ่ะ เออ ผมจะไปตีมังกรให้ก่อน อีกสิบ อี พี แต่ว่าตอนนี้อ่ะ มันวันไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้วใน Minecraft นะ เออ ในเกมอ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้ว ก็ทีแรกกะว่าจะตีให้ก่อนหนึ่งร้อยวันอ่ะ เออ แต่ว่า เออ เอ เอฟ เค ด้วยแหละ ก็เลยมันเวลามันเกินไป เออ ไม่เป็นไร เราเล่นชิวๆ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมจะทำแบบนี้ อันนี้ อันนี้ นี่ทุกคน ให้มันถือเพชรหนึ่งเม็ด ถือเพชรไม่ได้เหรอ โอเคช่างมัน โอเค เหลือเจ็ดเม็ดปิ้วปิ้วปิ้วโอเคก็ทุกคนก็ได้เวลาอันสมควรแล้วก็ผมขอปิดคลิปเลยแล้วกันทุกคนก็โอเคก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็โอเคหวังว่าจะสนุกกันนะโอเคถ้ามีอะไรไม่สนุกหรือไม่ถูกใจตรงไหนก็คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับผมรับโอเคก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บายขอบคุณครับโอเค
Lost souls, uh, bitch, lost souls. And the no, uh, R Rover, I, I love.